ครูบามีไข่ดี สิบสี่ อย่าง หนึ่ง ไข่ว่างวางใจ ไม่โศกสัน สอง ไข่สุขสนุกสนาน สำราญกัน สาม ไข่ปั้น ปันน้ำใจ ไม่อับจน สี่ ไข่ขาวบริสุทธิ์ หยุดตัณหา ห้า ไข่เมตตากรุณา มหากุศล หก ไข่ขัดเกลาใจไม่เมิดมน เจ็ด ไข่ข้นพึ่งตน คนพอเพียง แปด ไข่เข้มเต็มใจ มิไหวหวั่น เก้า ไข่ขันหันษาไม่บ้าเถียง สิบ ไข่ต้มนิยมธรรม ไม่ลำเอียง สิบเอ็ด ไข่เกลี้ยงเกลี้ยงกว้าง ห่างอบาย สิบสอง ไข่ธรรมล้ำเลิศ ประเสริฐสุด สิบสาม ไข่พุทธหยุดผี โชคดีหลาย สิบสี่ ไข่วัดพัฒนา อย่างมงาย ขอหญิงชายมีปัญญา ศรัทธากรรม ทำดีได้ดี ทำชั่ว ได้ชั่ว ดีชั่ว อยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำ อยู่ที่การทำตัว ทำดีดีแล้วเป็นพร ไม่ต้องอ้อนวอนขอพรกับใครให้กวน พรที่ให้กันผันผวน เป็นเหมือนลมหวนอวนไปอวนมาอย่าหลง พรทำดีเองมั่นคง วันคืนยืนยงซื่อตรงต่อผู้รู้ธรรม อยากรวยด้วยพรเพียรบำเพ็ญบุญกุศลนำ ให้ถูกให้พอต่อตน ทุกคนเกิดมาเป็นคน ชั่วดีมีจนเป็นผลแห่งกรรม ทำเอง ถือธรรมเชื่อกรรมยามเยงบาปชั่วกลัวเกรงทำแต่กรรมดี ทวีพร บาปชั่วกลัวเกรงทำแต่กรรมดี ทวีพร ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ